ตอนนั้นอ่ะ
ให้ผมถือให้ไหม
ไม่ไหวหรอก
ถือหมดนะ
ได้ไหมมิน
ผมถือหมดนะ ได้ครับ ผมแค่รู้สึกว่า โอเค ได้อยู่เฉยก็ได้
เข้าอีกได้ป่ะคะ
แขนเขาสั้นนะฮะ น่าจะสูงสุดได้เท่านี้ โอ้ยมันจะแทงหน้าผมแล้วฮะ นี่ผมช่วยถือเชื่อผม ก็ได้ไม่ยุ่งก็ได้
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้อนุญาตให้ได้ทำต่อแล้วครับพี่
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรอ่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
มาครับ มา เริ่มครับ
อ่ะค่ะ ไปนะ5 4 3 2สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พูดถึงังานวันนี้หน่อย
บ ก็ Hua Hin Surf Skate Festival 2020 นะครับผมเอ้ย2021 ใช่ไหมครับผมก็เป็นการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ที่หัวหินนะครับผมให้ดู cool ยิ่งขึ้นนะครับ โดยการเรามาใช้เซิร์ฟสเก็ตเล่นแล้วก็ออกกำลังกายกันนะครับผมซึ่งดีเลยดีเลย เพราะว่ามันเป็นการเชิญชวนให้วัยรุ่นนะฮะไปเที่ยวที่หัวหินมากขึ้นด้วย แล้วก็วัยรุ่นที่อยู่ที่หัวหินอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะได้มีกิจกรรมทำมากขึ้นด้วยครับ ใช่ครับ
ปกติเราไปหัวหินเราไปทำอะไร
ปกติจะไปแค่ทะเลเลย จะไปแค่แบบไปเที่ยวไปพักผ่อนเลย ซึ่งดีมากๆ รอบเนี้ยการไปหัวหินของแต่ละคนก็จะมีการเพิ่มกิจกรรมมากขึ้นเฮ้ยนอกจากจะไปทะเลแล้วเราไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆครับผม ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าเล่นเซิร์ฟสเก็ตเก่งมาก
เก่งใช้คำว่าเก่งเลยละฮะอาจจะยังไม่เก่งมากนะครับ ทุกคนก็ฝึกเล่นพอเป็นครับ ใช่ครับ ก็เนี่ยเริ่มพร้อมทุกๆคนนี่แหละครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เล่นแบบกลับตัวได้ยัง
กลับตัวเลยเหรอ snap เลยเหรอครับ โอ้โห ไม่ได้ครับทุกคน คือด้วยความที่เรารู้ว่าเรามีซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ยครับ ผมกลัวว่าเดี๋ยวผมไปแบบไปฝึกอยากลองเล่น advance มากๆ เดี๋ยวเจ็บตัวครับ เดี๋ยวเสียเรื่องครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าหัวหินจะมีพื้นที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตอย่างทางการ
โอ้จริงๆดีเลยนะครับ จริงๆผมเองอะยังอยากจะให้ที่กรุงเทพเนี่ยมีอีกหลายๆแลนด์มาร์คที่เหมือนกับหัวหินเลยด้วยซ้ำนะครับ มีแบบ 4 สนามอย่างเงี้ย แล้วในทุกสนามก็แตกต่างกัน มีผาดโผนมากผาดโผนน้อย มีสวนน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ จนทำให้รู้สึกว่าคนกรุงเทพต้องอิจฉาคนหัวหินแน่ๆตอนนี้และหลายๆ คนก็คงจะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่หัวหินกันมากขึ้นครับ
อยากให้คำแนะนำกับน้องๆที่อยากเล่นเซิร์ฟสเก็ตอะค่ะ
อันดับแรกเลยนะครับผมหาเซิร์ฟสเก็ตที่ตัวเองถนัดเพราะว่าเซิร์ฟสเก็ตในแต่ละอันที่ผมเรียนรู้มาแล้วนะในแต่ละแบบเนี่ยเล่นไม่เหมือนกันเลยนะครับบางคนเนี่ยเข้าใจว่าทุกๆแบบเหมือนกัน แล้วก็ใช้วิธีเดิมๆเล่นในแบบที่มันหลากหลายมากขึ้นล้มได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใส่พวกสนับศอกสนับเข่าแล้วก็หมวกกันน็อกด้วยนะครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ
สำหรับวันงานเราเตรียมอะไรให้แฟนๆได้เห็นบ้างคะ
ก็คงจะเตรียมเซิร์ฟสเก็ตคู่ใจไปนะครับมีอันที่เราเล่นถนัดอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวคงจะไปเล่นโชว์นิดๆหน่อยๆนะครับผมเชื่อว่าแฟนคลับต้องเล่นเก่งกว่าผมอ่ะเพราะผมไม่ได้เล่นเก่งมากนะครับผม
โอเคก็สุดท้ายก็ฝากถึงงานชวนแฟนๆให้มาดูอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมหัวหิน Surf Skate Festival 2021 นะครับรับรองว่ามันแน่ๆนะครับมีหลากหลายสนามหลากหลายรูปแบบเลย ผมเชื่อว่าใครที่แบบเพิ่งเล่น หรือว่าใครที่เล่นเป็นแล้ว หรือใครที่เล่นเก่งมากๆเป็นโปรแล้วหรืออะไรเงี้ยนะครับก็ไปเล่นได้ครับ รับรองว่าเป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ที่หัวหินอย่างแน่นอนนะครับฝากด้วยครับ
อ่ะถามถึงโปรเจกต์เมื่อวานหน่อยเพิ่งเปิดตัวไป
อ๋อ Boy Don't Cry
Boy Don't Cry
ครับผมก็เป็นอีกโปรเจกต์เป็นเมกะโปรเจกต์เลยก็ว่าได้นะครับของ GMMTV นะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะครับเราจะมีมิวสิกวิดีโอนะครับผม9มิวสิกวิดีโอด้วยกันนะครับเพลงทั้งหมด 9 เพลงนะครับมีสติกเกอร์ไลน์ของพวกเราทั้ง 9 คนด้วยนะครับแล้วเราก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับคอนเสิร์ตใหญ่เลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็เป็น ถ้าถามว่า Boy Don't Cry คืออะไรนะครับ Boy Don't Cry คือคอนเสิร์ตที่บอกเล่าถึงมุมมอง sensitive ของผู้ชายทั้ง 9 คน ว่าเฮ้ยผู้ชายที่เขาบอกว่าเป็นลูกผู้ชายอย่าร้องไห้ดิอย่าร้องไห้ดิอย่าเสียน้ำตาดิความจริงแล้วเนี่ยผู้ชายก็ร้องไห้เป็นเหมือนกัน แล้วเขาจะร้องไห้ด้วยเรื่องราวอะไรบ้างต้องติดตามครับ
อ่ะเห็นว่าเราเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนี่ใช่ไหม
ครับผม
เป็นไงคะ produce ของใครบ้าง
ก็จริงๆแล้วมีโอกาสได้ทำเพลงของพี่เมฆแต่ว่าทำไม่เสร็จดีนะครับ เพราะว่าอาจจะทำได้ไม่ถูกใจแล้วก็ไม่ตรงสไตล์ของพี่เมฆนะครับพี่เมฆก็เลยให้เพื่อนมาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ทำขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็มีโอกาสโปรดิวเซอร์เพลงของตัวเองนะครับขอโทษที่ยังร้องไห้นะครับแล้วก็เพลงของณนนท์นะครับจักรวาลของฉันมีแค่เธอทั้งหมด2เพลงครึ่งครับ
ของเว้นครึ่งเนาะอ่ะปล่อยเมื่อไหร่คะของตัวเอง
ครับผม ก็เพลงแรกนะครับปล่อยวันที่ 5 เมษายนนี้แล้วครับฝากด้วยนะครับขอโทษที่ยังร้องไห้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะค่ะ
ขอ insert
โอเคครับ